เป็นอะไรนะ เสียใจอะจะร้องไห้เหรอ ร้องแล้วพี่จะร้อง
เอาข้างไหน เอาข้างนี้เหรอ
น้องทำอะไรหน้า หน้าเขินละลายแล้ว เอ๊ะเขากำลังปั้มกันอยู่ รู้สึกยังไงคะรู้สึกยังไงคะพี่หน่องแกล้งเราอย่างนี้รู้สึกยังไงคะ
ขนลุก
เขินไหมเขินไหม ดูหน้าแดงมากเลย ไม่โกรธใช่ไหมไม่โกรธใช่ไหมพี่หน่องหยอก
ไม่ค่ะ
จะได้บางคนเขาบอกกลัวน้องหน้าโกรธไม่โกรธชอบบอกงี้ดี
กลัวคนอื่นจะด่าหนูมากกว่า
เขาไม่ด่าเขาไม่ด่า น้องทำอะไรน้อง นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เนี่ยลวนลามตลอดเราอะนะคะ ทำอะไรทำอะไรห่มผ้าให้น้อง
ตายแล้ว
ห่มผ้าให้น้อง เออ good night kiss good night kiss เอา
มันตายแล้ว
good night kiss good night kiss เออ
เมื่อกี้ตอนแม่พับผ้านอนเล่นโทรศัพท์เลยแม่ก็หัน
ไม่ใช่ แหมอยากให้พี่หน่องมา good night kiss เขาบอกมาเหยหน้ามึง
พี่ออนว่าไงคะเหตุการณ์นี้พี่ออนว่าไงคะ
ไม่จริง
movie ใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เลย
จริงจริงจริง
พี่หน่องเมื่อกี้ทำอะไรนะคะทำไม
พี่หน่อง
ฮันนะ
พี่หน่อง Oh no! Kiss ไอบีบ้างไหม
มาไปดูบะหมี่กัน